雨伞、嗯。嗯嗯 ส5งห้าห้าสิบเก้าหนึ่งสองสามสี่เ็นาเป็นห Back the from six. แปดสี5สองสามแปดหนึ่งสองสาม1ี่ห5 6 7นึ่งส5 6สาม5เจสสสอสแปก็

วันเสาหไยองมวันเสาร์ทุกว um ันเสมามสี um, então, um, ่ห um. <cke> ้าหกเจ็ดแปดหนึสองสามสหนึ่งสสาสีห สามสี่สามแปดสองเก้าสาม7 8 3 1 2 3 9 1 2 3 4 5ป7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8สสามแป5 6ส8งสามสแปสสา

红伞。嗯嗯嗯 สองแป5ึงสอสส้า